ครับ โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีเย็นๆ ครับ 22 พฤษภาคม 2568 ครับ โอ้ย ขออนุญาตมารีวิวครับวันนี้ครับ มื้อนี้บ่รีวิวรถไถครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นรถกระบะดั้มครับ กับรถ 6 ล้อเอวครับ เดินดูรอบๆ นะครับ มาคันแรกครับ คันแรก คันนี้สวยครับ สวยนี่ สวยแล้ว ผมเปลี่ยนไฟหน้ามาไหนแล้วก็ แต่ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ ติดมัดจำไปแล้วครับ วันนี้คันนี้ครับ <laughs> ติดมัดจำไปเรียบร้อยครับ โอ้ย ผมจะมาเบิ่งวันเสาร์ว่าซั่นครับ นะ ถ้าไม่เอาก็คืนเงินครับ แต่คืนครึ่งเดียว <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นไซโคน L200 ครับ กระบะดั้มขนาด 3.5 ตันเด้อ นะครับ เช็คระบบไฟหน้าออกทุกจุดแล้วครับ นะ เหลือตกแต่งภายในครับ ให้เจ้าของใหม่ไปทำเองเด้อ คันที่สองครับ ตัวนี้ยังว่างครับพี่น้องครับ toyota dyna BU 87 115 แรงครับพี่น้องครับ เครื่องดีครับตัวนี้ครับ รับประกันครับ ผมทดลองขับไปเอาสาลี่อยู่นะครับ นี่ สาลี่เซตนี้ไปเอามาจากอำเภอธาตุพนมครับ ไปกลับเกือบ 500 โลครับ เนี่ยคันนี้เดินทางมาเรียบร้อย ไม่ได้พักเลย ไปปุ๊บเอาสาลี่ขึ้นหลังรถแล้วก็ขับกลับมาไปสองรอบแล้วครับนี่ครับ บารมีพ่อแม่ครับ 300 ครับ 300 toyota dyna ครับ Direct Injection ครับ ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ครับ นะ ล้อยางเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ๆ ครับ โอ้ย เอาไปแก่เฟี้ยงพี่น้องครับ เอาไปขนฟาง ขนฟาง ตัวนี้ราคา 85,000 พี่น้องครับ พร้อมจำหน่ายที่ 85,000 นะครับ 85,000 คือขับกลับบ้านได้เลย เอกสารมีเล่มนะครับ รถมีเล่มพร้อมชุดโอนให้นะครับ ตัวนี้ภาษีขาดปี 66 ครับนี่ เดี๋ยวว่าจะไปต่อเล่มไว้อยู่นะครับ ภาษีกับภาษีล้าน ส่วนคันนี้ครับ มาดูด้านหลังครับ เนี่ยผมเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ ช่วงล่างแน่นติ๊กครับ ดีใจด้วยนะครับเพิ่นนะครับ ปลายทางนะครับ น่าจะไปทางอำเภอธาตุพนมว่าซั่นครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันเสาร์เจอกันครับ โอ้ย นะครับ ช่วงนี้ สาลี่ก็เป็นบางๆ ออกแล้วครับนี่ ช่วงนี้จะราคาถูกๆ แล้วครับนี่ ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 ก็มีนะเด้อ สาลี่เด้อ ใครต้องการครับ ราคาปรับลดลงพอสมควรครับ เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับเด้อ ขออนุญาตโปรโมทคันนี้นะครับ 802561 ครับ โอ้ เครื่องนิ่มครับตัวนี้ครับ เครื่องไม่ดันไม่ล้อนะ ดูภายในนิดนึง นะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ รถพร้อมใช้งานครับ ทำมาหากิน สวัสดีครับ โอ้ย นี่แหละครับ